เฮ้ย โว้ ที่หนึ่ง อะไรอ่ะผมป่ะ โอ้ยล็อกเป้าล็อกตัวอื่น เอาเปล่าให้โอ้ให้วอลเลยว่า เอาติด เอ้า มาบียิงใครวะนะ หัวแตก เรียบร้อยใจเย็นเลยน้อง เรียบร้อยหัวแตกนิ่มๆ เฮ้ยตก โอ้ยโคตรตกเลย ขายไก่ ไปขายไก่ต่อไป <laughs> ตอนหน้าผมเล่นไปขายไก่ต่อแน่น้อง <laughs> ยูฮูมาไอ้หนู เล่นไหม เอาปะ โอ้ยโอ้ยตก โอ้ยเชี่ยเอาวับ โอ้ my god โอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น อ๋อความเกาะหมด เรียบร้อย เฮ้ยตกเฮ้ยเฮียตกจังอะ ไอ้นั่นท่ารัวปะเนี่ย ท่ารัวปะเนี่ยกดท่ารัวปะเนี่ย เรียบร้อย เรียบร้อย MG ก็ไม่เหลือครับ
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
เรียบร้อยครับผมโอ้ my god โอ้ยอยากจะร้องไห้หาแม่แวะแวะมาดิหนูอีหนูไม่กล้าเล่นกับพี่เลยหนูมาดิ โอ้ยขอบคุณ100ดาว ขอบคุณ100ดาวจากพี่ลาฟ้าขอบคุณครับ เรียบร้อยตาหน้าเล่นด้วย10หัวโคตรนิ่มเลยกู นิ่มเลยกูมาดิน้อง เสือส้มมาดิ เอาไอ้น้องอย่าพันยานานนะพี่รอนานเนี่ยน้องพี่รอนาน อย่าพันยานานนะพี่รอนานเข้าใจไหม โอ้ยเหี้ยเกือบตาย โอ้ย โอ้ยไม่ตายได้ไง ตาย มาดิ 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 เฮ้ย วู้ วู้ โว้ ที่หนึ่ง ไอ้เหี้ย ที่หนึ่ง
เอา